สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการเจริญของเศรษฐกิจในระดับต่ำลง และมีกระแสเงินทุนไหลออกจากกลุ่มประเทศเกิดใหม่ค่อนข้างมาก ขณะที่อัตราผลตอบแทนของประเทศเหล่านี้ก็ปรับตัวลดลงไปทุกแห่งรวมถึงประเทศไทยด้วย จึงทำให้มีการคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทและค่าเงินในสกุลประเทศเกิดใหม่ยังมีแนวโน้มอ่อนแอ ด้านภาพรวมของกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ก็ยังดูอ่อนแรงเช่นกัน ตัวเลขดุลการค้าสหรัฐออกมาขาดดุลเพิ่มที่ลบ สี่สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ โดยส่งออกร่วงลงสู่ หนึ่งจุดแปดห้าหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์ ต่ำสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบสอง ขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ลดคาดการณ์ขยายตัวเศรษฐกิจโลกลงที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันเก้า อย่างไรก็ตาม ไอ เอ็ม เอฟ เพิ่มคาดการณ์ จี ดี พี สหรัฐในปีนี้ขึ้นสู่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ขณะที่น้ำมันดิบพุ่งขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์อุปทานน้ำมันโลกของสหรัฐ ที่คาดว่าอุปทานน้ำมันโลกจะเพิ่มขึ้นที่ เก้าสิบห้าจุดเก้าแปด ล้านบาร์เรลต่อวันในปีหน้า ขยับลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองสอง บาทต่อดอลลาร์ ยังคงอ่อนค่าต่อวัน วันนี้ติดตามการประชุม บี โอ จี การผลิตภาคอุตสาหกรรมเยอรมัน และสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ เอส พี ดี อาร์ รายงานการถือครองทองคำที่ หกร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าแปด ตันไม่เปลี่ยนแปลง คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลา สามทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์สหรัฐ และติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ